สวัสดีครับ มาพบกันแล้วใน EP 5 นะครับ ในหัวข้อของ การใช้ MBO นะครับในการแก้ปัญหาของวิศวกรมือโปรนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของตัวการใช้ MBO นะครับหรือว่า Manage by Objective นะครับผมอยากจะทวนนิดนึงนะครับว่าในวิศวกรมือโปรนะครับ episode ที่2เนี่ยนะครับตอนที่2เนี่ยนะครับเรา พูดถึงนะครับในตอนที่2นะครับเราพูดถึงเรื่องของการสร้าง รหัสเครื่องจักรนะครับว่าเราสร้างรหัสเครื่องจักรยังไง เรากำหนดความสำคัญของเครื่องจักรยังไง นะครับใน episode 2เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเครื่องจักร A เครื่องจักรระดับ B เครื่องจักรระดับ C คืออะไรนะครับเพื่อที่จะ โฟกัสหรือว่ามองปัญหาในส่วนของเครื่องจักรลำดับสูงก่อน หรือมีความสำคัญที่สุดก่อนนะครับ ส่วน episode 3เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการรู้จักนะครับในส่วนของ MTBF คือค่าความคงทนของเครื่องนะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับมีความคงทนเท่าไหร่นะ เราพูดถึง MTTR นะครับ เรื่องของ ระยะเวลาเฉลี่ยในการเข้าไปซ่อมต่อครั้งนะครับ เรียกว่าซ่อมยากซ่อมง่ายนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะครับทำไงให้เครื่องจักรมี MTS สูง MTTR น้อยใน episode ที่3นะครับ ใน episode ที่4เนี่ยนะครับเราพูดถึง หลักการนะครับของการเป็นวิศวกรมือโปรเนี่ยนะครับว่าเราจะมีหลักการวิธีการในการทำงานไลฟ์สไตล์ในการทำงานยังไงนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งนะข้อมูล นะเพื่อให้ได้ซึ่งข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น episode ที่ 4 พอมา episode ที่5เนี่ยครับเราจะพูดถึงเรื่องของ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า เรามีแล้วว่าโอเคเครื่องจักรตัวนี้มีปัญหาอะไรบ้าง เรามีการได้มาข้อมูลแล้วนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงหลักการในการแก้ปัญหากัน นะครับวิศวกรโปรเราจะใช้นะครับ Manage by Objective หรือเราเรียกว่า MBO นะครับในหลักการในการเป็นหลักการในการใช้แก้ปัญหา นะครับ ในระบบบริหารงานทั่วไปนะครับ มันก็จะมีอยู่แค่ 2 ทางนะฮะทางที่ 1 เรียกว่าตัว top to down นะครับก็คือเรื่องของการบริหารงานโดยเป็นคำสั่งนะครับจากด้านบนนะฝ่ายบริหารลงมาที่ภาคปฏิบัติ นะครับ อันนี้ก็จะมีเยอะเลยนะพวก KPI นะ MBO นะพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการบริหารงานแบบ top to down นะครับ อีกอันนึงก็คือ bottom to up นะครับ bottom to up เนี่ยก็เป็นวิธีการบริหารงานแบบที่ให้ข้างล่างเสนอข้อมูลขึ้นมานะครับ ไปถึงฝ่ายบริหารหรือด้านบน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรครับ พวก กิจกรรมข้อเสนอแนะนะฮะ นะ suggestion นะครับไคเซน นะหรือกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ ใช้ในการนำเสนอข้อมูลจากด้านล่างขึ้นไปถึงด้านบน นะครับ คราวนี้วิศวกรมือโปรนะครับทำไมถึงเลือกนะครับ MBO นะฮะถ้า MBO เนี่ย จะเป็นการบริหารงานแบบ top ไปสู่ bottom นะครับก็คือ top to down นะครับเรามาดูเหตุผลนิดนึงก่อนนะครับ เหตุผลที่วิศวกรมือโปรเนี่ยนะครับเลือกใช้ MBO ในการแก้ไขปัญหาหรือว่าในการบริหารจัดการปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อแรกนะครับก็คือว่า มัน ถูกจริตนะถูกจริตก็คือว่าวิศวกรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็ถือว่าเป็นระดับบริหารนะจะเป็นระดับต้นระดับกลางหรือว่าระดับสูงก็แล้วแต่ตำแหน่งงานที่เราทำอยู่ตอนนั้น นะครับการเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะมีมุมมองแบบ bird view นะมองจากด้านบนเข้ามาจะเป็น helicopter view จะเป็น top view ก็แล้วแต่เรียกไปนะครับแต่จะมองปัญหาจากด้านบนลงมาด้านล่าง นะครับเราจะรู้ว่าเครื่องจักรตัวไหนที่มันมีปัญหาเครื่องจักรตัวไหนที่ควรจะต้องทำก่อนนะครับเรามีเครื่องจักรอยู่ 400 500 เครื่องเนี่ยเราสามารถโฟกัสได้ว่าเครื่องจักรตัวไหนนะครับที่มีระดับ A นะครับมีค่า MTBF น้อยๆนะเสียบ่อยนะฮะก็คือ MTBF น้อยๆนะฮะ MTTR สูงๆก็คือเสียแล้วใช้เวลาในการซ่อมนานนะฮะทางวิศวกรจะเป็นคนโฟกัสก่อน นะครับว่าเครื่องจักรตัวไหนบ้างที่ มีปัญหา นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะรู้จักว่าเครื่องจักรตัวไหนเนี่ยที่มีปัญหานะครับเราจะต้องมีตัววัดนะครับในหลักการของวิศวกรรมเนี่ยเราจะใช้ตัววัดนะฮะเราเรียกว่าค่า availability หรือค่า A นะฮะ availability คือค่าความพร้อมนะใช้คำว่าความพร้อมแล้วกันนะความพร้อม พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเครื่องจักรมันมีเวลาในการเดินนะครับหมายความว่าผลิตเนี่ยผลิต100ชั่วโมงนะฮะ เครื่องจักรเราเดินได้ กี่ชั่วโมงนะใน100ชั่วโมงที่ผลิตเนี่ยสมมติเครื่องจักรเราเดินได้80ชั่วโมง นะค่าความพร้อมของมันก็คือ80นะหารด้วย100นะครับหรือว่าถ้าเราเรียกว่าคือ 0.8 หรือว่า 80% ก็ได้นะครับนี่คือค่า A ค่าความพร้อมของเครื่องนะครับว่าเครื่องจักร เวลาในการผลิตที่เราเดินผลิตเนี่ยนะครับกี่ชั่วโมงและเครื่องจักรเราเดินได้กี่ชั่วโมง นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหลักการของค่า A เนี่ยเราก็จะเอาอะไรครับเอาเวลาที่ เครื่องจักรเดินนะฮะเวลาทั้งหมดก็คือเครื่องจักรเดินเนี่ยนะลบด้วย downtime นะฮะ คือเวลาที่หยุดนะฮะเวลาที่หยุด นะเวลาที่หยุด เครื่องจักรเดินได้100ชั่วโมงนะครับหยุดไป20ชั่วโมงนะฮะค่า A ก็คืออยู่ที่ 80% นะฮะอันนี้เรียกค่าความพร้อมของเครื่องนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆที่เราแบบวิศวกรทั่วไปเขาคิดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่า A เนี่ยครับของวิศวกรมือโปรเนี่ย มีส่วนที่ เกี่ยวข้องอยู่หลายส่วนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ เวลาที่เราคำนวณเรื่อง OEE นะ Overall Efficiency Equipment นะครับหรือว่าการคำนวณประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องจักรเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการคำนวณเนี่ยโดยเอาค่า 3 ค่ามาบวกกันเอามาคูณกันนะครับค่าแรกเรียกว่าค่า A หรือว่า Availability Rate นะครับ ซึ่งเราเข้าใจว่า A ก็คือว่าเดินเครื่องจักร 1,100 ชั่วโมงเครื่องจักรเสียไป 20 ชั่วโมงก็แสดงว่าค่า A เท่ากับ 80% นะครับในความจริงแล้วเนี่ยค่า A มันยังมีข้อมูลอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้องเข้าไปอีกนะครับที่เกี่ยวข้องเข้าไปอีกตั้งหลายค่า เอาไว้เดี๋ยวเรื่องของ OEE นะถ้าอยากจะรู้จริงๆเดี๋ยวเราทำ EP ต่อไปเพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าแต่ละค่าของส่วนของการผลิตเนี่ยอย่างค่า A ประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วเราสามารถที่จะแก้ไข นะตัว time loss ต่างๆพวกนี้นะครับ ได้ยังไงนะครับ time loss ต่างๆพวกนี้วิธีการแก้ไขแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับหัวข้อของ time loss ที่เราจะแก้ไข นะครับอีกตัวหนึ่งเรียกว่าค่า performance rate นะค่า P นี่ก็พูดได้ง่ายว่าสมมติเครื่องจักรเราเดินได้ 1,000 ชิ้นต่อนาทีเวลาได้หนึ่งสัก100 ชิ้นต่อนาทีเวลาเดินจริงๆมันเดินมาได้กี่ชิ้นเดินได้50 ชิ้นต่อนาทีก็มีค่าเท่ากับ 50% นะฮะหรือ 0.5 นะครับอีกตัวนึงคือค่า Q นะ quality rate ก็ดูง่ายๆว่า Q เนี่ยถ้าทำการผลิตสินค้ามา100ชิ้นแล้วเป็นของดีกี่ชิ้นเสียไปกี่ชิ้นถ้าผลิตมา100ชิ้นแล้วเป็นของดี90ชิ้นเสีย10ชิ้นค่า Q ก็อยู่ที่ 90% หรือ 0.9 ก็เอาค่า A คูณค่า P คูณค่า Q ก็ออกมาเป็น OEE นะ อันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในแต่ละค่ามันมี detail เราค่อยว่ากันที่หลัง นะครับอันนี้ให้เรารู้ก่อนว่าค่าความพร้อมหรือค่า availability ของเครื่องจักรนั้นคืออะไร นะครับ กลับมาดูนิดนึงนะ เมื่อเรารู้นะครับเรามี bird view แล้วเนี่ยนะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องจักรตัวไหนมีค่า A นะ availability เนี่ย ต่ำๆนะครับเราก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับไปตั้งเป้าหมายนะครับนี่คือมุมมองของวิศวกรหรือฝ่ายบริหารนะเรารู้แล้วตัวไหนที่ต้องแก้ไขนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ย สามารถที่มีมุมมองแบบ bird view รู้รายละเอียดได้แต่เรื่องของความชำนาญเนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัตินะครับผู้ปฏิบัติเขาอยู่ที่นั่นทุกวันเขาทำงานทุกวันเขาเช็คปัญหานี้ทุกวันเขารู้ทุกขีดของเครื่องจักรทุกวันเนี่ยเขาจะมีความชำนาญมากกว่าเรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ให้เขาเป็นคนคิดหาวิธีการแก้ไข นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มหน้านึงนะจะได้เห็นนะฮะหลักการของตัว Management by Objective นะครับหรือว่าการบริหารโดยอาศัยนะครับ Objective ก็คือจุดประสงค์นะการบริหารโดย อาศัยจุดประสงค์หรือการบริหารโดยบริหารที่จุดประสงค์นะครับใน MBO เนี่ยนะครับการบริหารที่จุดประสงค์นะครับผู้บริหารหรือ engineer เนี่ยนะครับ จะทำหน้าที่ในการโฟกัสนะฮะ หาเครื่องนะที่ ต้องการนะฮะแก้ไข นะเราหารู้แล้วเครื่องที่ต้องการแก้ไขนะครับอีกอันนึงที่ engineer จะต้องทำก็คือว่า หาเครื่องต้องการแก้ไขเสร็จแล้วเราต้องหา benchmark นะครับหา นะค่าปัจจุบันนะฮะ ค่าปัจจุบันนะฮะค่าปัจจุบันของเครื่องนะครับว่าปัจจุบันนี้เครื่องอยู่ในสถานะไหนซึ่งเราอาศัยการหาค่าตรงนี้ นะครับโดยใช้คำว่าค่า A นะค่าความพร้อมนะ เราคำนวณหาค่าความพร้อมของเครื่อง นะครับว่าค่าความพร้อมของเครื่องนี้มีเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราคำนวณแล้วเนี่ยในโรงงานของเราเนี่ยนะครับเครื่องจักรที่มีค่าความพร้อมต่ำๆเนี่ย5อันดับแรกเนี่ยก็คือเครื่อง 1 2 3 4 5เนี่ยนะครับมีค่า A เท่ากับ 80% 75% 60% พวกนี้นะครับค่าที่มีค่าความพร้อมต่ำๆเนี่ยเราจะมาตั้งเป็นหัวข้อก่อนนะครับ นั่นคือค่า benchmark นะครับค่าปัจจุบันนะ ปักหมุดไปนะครับค่าปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เมื่อเรารู้ค่าปัจจุบันเสร็จแล้วนะครับวิศวกรนะครับก็ต้องหา นะเป้าหมาย นะหรือว่า objective นะฮะ objective คือเป้าหมายหรือ goal ของมันนะครับว่าสมมุติค่า A เราเห็นว่าเครื่องจักรตัวนี้มีค่าความพร้อมอยู่ที่ประมาณสัก 80% นะเราต้องการที่จะให้เป้าหมายเพิ่มไปที่ 90% นะฮะคือปรับ A จาก 80 เนี่ยนะครับให้ขึ้นมาที่ 90% ให้ได้นะครับมันก็จะมีเรื่องของ ค่า ปัจจุบันนะฮะแล้วก็ค่าเป้าหมายนะครับ เมื่อเราได้ปัจจุบันและเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอันนี้นะครับเป็นหน้าที่ของวิศวกร วิศวกรก็จะให้ทางด้านของผู้ปฏิบัตินะครับทำหน้าที่ในการจัดกลุ่มนะเราเรียก work group นะอาจจะ2หรือ3กลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อมาหาวิธีการ เนี่ยผู้ปฏิบัตินะครับ user เนี่ยฮะหรือว่า operator เนี่ยหรือว่ากลุ่มทีม work group เนี่ยนะฮะ work group เนี่ยนะครับ work group เนี่ยนะจะเป็นคนหาวิธีการที่จะทำให้ค่า ความพร้อมของเครื่องนะครับจากที่มันเป็น 80 นะฮะให้ขึ้นไปถึง objective ที่เราต้องการคือ 90 นะครับ วิธีการที่จะทำให้การแก้ปัญหานี้ได้ดีเนี่ยนะครับนอกจากวิศวกรเนี่ยจะต้องดูบอร์ด work view แล้วคือเป็นคนไปโฟกัสเองว่าเครื่องจักรตัวไหนบ้าง นะครับที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหา เอาหัวข้อนั้นมาสร้าง MBO นะครับแล้วก็กำหนดว่า benchmark ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ A มันอยู่ 80% นะครับต้องการให้ขึ้นค่าความพร้อมของเครื่องจักรขึ้นไปถึง 90% นะครับจะทำยังไงนะจะทำยังไงก็ให้ผู้บริหาร โทษนะให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเป็นคนคิดนะ work group เล็กๆนะ 2-3 คนนะเป็นคนคิด นะเป็นคนคิดและนำเสนอขึ้นมาว่าจะดำเนินการแบบไหนบ้างนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของตัว MBO เนี่ยเราสามารถกำหนดเป้าหมายได้เป็นรูปธรรมนะฮะหมายความว่าเมื่อสักครู่คือนะ80 ไป 90 นะค่า availability rate นะมันชัดเจนนะฮะมันชัดเจนว่าเราต้องการตรงนี้จุดประสงค์เราอยู่ตรงนี้ goal อยู่ตรงนี้ไปหาวิธีการมานะครับภาคปฏิบัติมีความชำนาญไปหาวิธีการตรงนี้มานะครับ เราสามารถวัดผลได้นะเราสามารถวัดผลได้โอเคว่าตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับแล้วสามารถกำหนดเป้าหมายเพิ่มเติมได้นะครับว่านอกจากที่ต้องการ 80 และไป 90 จาก 90 ไป 95 ได้ไหมหรือว่าจะคงที่นะครับขอ 90 ติดต่อกัน 6 เดือนอะไรพวกนี้นะครับก็คือสามารถกำหนดเป้าหมายเพิ่มเติมได้ นะฮะ ผู้บริหารจะมีหน้าที่สนับสนุนข้อมูลนะฮะและฝึกทักษะผู้ปฏิบัติงานได้ นะครับ อันนี้อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ครับ ว่าค่า A เหมือนกันนะฮะ MTBF MTTR ต่างกัน ผู้บริหารนะจะเสิร์ฟข้อมูลเข้าไป หรือว่าจะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูล นะครับในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า 2 ส่วนนี้ มีปัญหาไม่เหมือนกันนะการ อบรมการเสิร์ฟข้อมูลหรือการให้สนับสนุนด้านข้อมูลเนี่ยกับทางส่วนของ Work Group ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อมูลตัวไหนบ้างนะครับที่ เราควรจะต้องเตรียมให้กับทางด้านของ Work Group นะครับ ข้อมูลตัวแรกก็คือข้อมูลของตัว MTBF MTTR นะครับของเครื่องจักรนั้นๆเนี่ยนะครับเราต้องเสิร์ฟให้ทาง Work Group ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็benchmark ของมันตอนนี้นะ MTBF เท่าไหร่ MTTR เท่าไหร่รายละเอียดตรงนี้ต้องให้เขาเห็นนะครับ อันที่2นะครับก็คือเรื่องของการเสิร์ฟในส่วนของตัว ประวัติการซ่อมของเครื่องจักรตัวนั้นๆนะที่เราต้องการหาค่า ในประวัติการซ่อมก็จะเป็นข้อมูลที่บอกเขาว่าโอเค ในตัวนี้นะครับมี เครื่องจักรตัวนี้มีประวัติการซ่อมยังไง เคยเสียอะไรบ้าง เคยเปลี่ยนอะไรอะไรบ้าง ใช้เวลาในการซ่อมเฉลี่ยเท่าไหร่ มีขั้นตอนการซ่อมยังไงนะข้อมูลนี้ส่งให้กับ Work Group นะ Work Group จะต้องมีข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อเขาไปคิดต่อนะว่าเขาอยู่กับมันทุกวันทุกวันเนี่ยมีความชำนาญเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าตัวข้อมูลนะฮะหรือว่าตัว ค่าที่เราต้องการเนี่ยนะครับ A เหมือนกันเนี่ยนะครับ Work Group ต้องการข้อมูลตรงไหนตรงไหนเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นงานด้านของ Engineer Side คือว่าเสียแล้วซ่อมนานๆนะปัญหาหลักอยู่ตรงนี้ เราก็ส่งข้อมูลในลักษณะที่เป็น ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ให้เขานะครับว่าโอเค เครื่องจักรตัวนี้มันเคยมีการ modify อะไรบ้าง มีการแก้ไขตรงไหนนะครับ ผลการดำเนินงานตรงนั้นเป็นยังไงนะครับ ส่งข้อมูลตรงนี้ให้เขา แต่ถ้าเครื่องจักรตัวนี้นะครับมีความคงทนน้อย เดี๋ยวเสีย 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 เสียแล้วใช้เวลาซ่อมแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว พวกนี้เราก็ส่งพวกนี้ฮะ พวก Y analysis นะครับ หรือเรื่องของตัวการวิเคราะห์แบบก้างปลาหรืออะไรก็แต่ที่เน้นเรื่องของ process นะในเรื่องของ process นะปัญหาลักษณะนี้เราไม่จำเป็นต้องเน้นเรื่องของวิศวกรรมมากนะครับในเรื่องของ process เรื่องของกระบวนการคิด สรุปอีกทีนะครับตัว Management by Objective นะครับ มันก็คือตัวหนึ่งนะครับที่มันมีค่านะครับ benchmark นะฮะ benchmark ก็คือค่าณปัจจุบันนี้มีค่าเท่าไหร่เราสักครู่บอก 80 นะฮะ80นะตัววัดที่เราใช้ก็คือค่า availability คือค่าความพร้อมของเครื่องนะครับ เป้าหมายของเราคือ 90 A นี้จะต้องไปจาก 80เนี่ยไป 90 ให้ได้ นะครับ อันนี้คือเป้าหมายนะหน้าที่ของ engineer นะฮะส่วนวิธีการนะครับในการเดินทางที่จะไปถึงตรงนี้ได้เนี่ย จะเป็นหน้าที่ของ user นะฮะหรือว่า work group Work group small group อะไรแล้วแต่เรียกนะครับ นะเป็นหน้าที่เขาจะคิดหาวิธีการหรือกระบวนการที่จะทำให้จาก 80 ไปหา 90 ให้ได้ ครับโดยการ support ข้อมูลนะ ของ engineer นะของฝ่ายบริหารนะ engineer ว่าเราจะต้อง support ข้อมูลให้เขา train ให้เขาในส่วนที่เขาขาดเป็นที่ปรึกษาเขานะครับหรือว่าจะต้อง support สนับสนุนอื่นๆให้เขา คราวนี้นะข้อกำหนดของ MBO นะครับอันที่ 1 ก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเนี่ยต้องชัดเจนนะและวัดค่าได้นะการกำหนดเป้าหมาย ต้องชัดเจนหมายความว่า เราจะกำหนดเป้าหมายที่เครื่องนะฮะเครื่อง filler นะ ต้องการ A จาก 80 ไป 90 นะอันนี้คือชัดเจนนะเป้าหมายชัด แต่ถ้าบอกว่าโรงงานของเราเราต้องการให้เครื่องจักรทุกเครื่องมีค่า A availability ค่าความพร้อม 95% อย่างนี้ มันกว้างมันก็ไม่โฟกัส พอกว้างแล้วไม่โฟกัส การทำงานมันก็ไม่ได้ผลนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราเลือกเครื่องจักรที่มีความสำคัญระดับ A ก่อน นะครับ แล้วก็ดู ความสำคัญระดับ1นะฮะแล้วก็ดูว่ามี MTBF เท่าไหร่ MTTR เท่าไหร่นะฮะแล้วก็มาคำนวณกำหนดเป็นค่า availability ของเครื่องนะครับ แล้วก็จัดการกำหนดหัวข้อตรงนี้นะครับ นี่คือกำหนดเป้าหมายชัดเจน และก็วัดค่าได้นะครับ ข้อที่ 2 คือในระหว่างดำเนินการเนี่ยผู้ปฏิบัติการคิดวิศวกรแนะนำนะฮะอันนี้เป็นการสร้างทีมนะ เป็นการสร้าง work group นะสร้างกลุ่มงานนะครับ ที่ จะช่วยให้เป็นการพัฒนาคนนะได้ถูกจุดนะถูกจุดถูกประเด็นนะพัฒนาแล้วเอาไปใช้จริงนะครับ สามารถที่จะโฟกัสปัญหาของงานแต่ละส่วนได้อย่างชัดเจนนะครับ อันที่ 3 ก็คือการเพิ่มเป้าหมายนะครับ หรือว่าวัดค่าเนี่ย เราจะใช้ช่วงเวลานะครับ เช่นเราบอกว่าถ้า MBO ของเราตัวนี้นะครับจะต้องทำรายงานทุก 1 เดือนนะ ทำรายงานว่าตอนนี้ถึงไหนละนะตอนนี้ถึงไหนละนะทุกเดือนเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า MBO ของแต่ละ กลุ่มเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนละทำยังไงได้บ้างคืบหน้ายังไงอะไรบ้างนะครับ ต้องใช้ช่วงเวลานะไม่ได้ปล่อยไปเรื่อยๆแต่กำหนดเสร็จแล้วก็ปล่อยไม่รู้จะวิเคราะห์เมื่อไหร่ อาจจะวิเคราะห์ทุกเดือนก็ได้นะครับ MBO นะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยจะต้องทำการประชาสัมพันธ์ เราเลือกเฉพาะ MBO ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ MBO ที่ยังทำไม่ได้ผลยังอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยยังไม่ต้องประชาสัมพันธ์นะครับ ที่ประสบความสำเร็จแล้วแหละซึ่งตัว บอร์ดประชาสัมพันธ์ หรือว่าข้อมูลนะฮะตรงนี้เนี่ยส่งไปหรือว่าช่องทางในการกระจายข้อมูลตรงนี้เนี่ยให้กับทุกๆคนในโรงงานได้รู้นะครับ ว่ากลุ่ม Work Group นี้เขามีการแก้ไขปัญหาแบบไหนแล้ว นะครับ ค่า MBO นะฮะที่เขาทำได้งานตาม Objective หรือค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของสื่อของการเลียนแบบนะครับ พอมีคนประสบความสำเร็จนะชื่นสื่อประชาสัมพันธ์ ทุกคนที่อยู่รอบๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดิมันประสบความสำเร็จได้นะครับ ในหน่วยงานอื่นก็จะพยายามเลียนแบบ หรือพยายามที่จะสร้าง MBO ของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็เป็นการช่วยพัฒนาโรงงานนะครับ เป็นหน้าที่หนึ่งนะฮะของวิศวกรมือโปรที่ต้อง สนับสนุนนะหรือ support นะส่วนต่างๆของโรงงานเหมือนกัน นะครับ ข้อที่5นะครับใช้ MBO ให้สม่ำเสมอ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมนะครับเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำทุกวันทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำทุกวัน นะครับถึง process ทำตามนี้ถึง process ตามนี้ นะก็จะเป็นการ สร้างวัฒนธรรมองค์กรไปในตัวนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ ใน episode 5เนี่ยครับจุดประสงค์จริงๆของเราคือ เราต้องการให้รู้จักนะครับว่า เครื่องมือนะฮะเครื่องมือนะที่เราจะใช้ ในการบริหารจัดการนะครับในส่วนของงานวิศวกรมือโปรเนี่ยเราจะเลือกเครื่องมือตัวไหนนะครับในนี้เราเลือก MBO Manage by Objective สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำการกดไลค์กดแชร์นะครับนั่นเป็นการให้กำลังใจคนทำวิดีโอเป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อที่จะมีแรงใจหรือมีกำลังใจที่จะทำวิดีโอในช่วงต่อๆไปนะครับ ใน EP หน้าอย่าพลาดนะครับใน EP หน้าเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการสร้าง stock code นะครับ เราจะสร้างรหัสอะไรยังไงนะครับที่จะสามารถประหยัดนะค่าใช้จ่ายได้เป็นล้านนะฮะค่าใช้จ่ายได้เป็นล้านนะครับ เราจะมีหลักการวิธีการสร้างรหัสอะไรยังไงนะครับที่จะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหรือประหยัด งบประมาณในการจัดเก็บอะไรเนี่ยนะครับเรามีหลักการยังไงเราจะคุยกันใน EP หน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ